สวัสดีจ้า ถึงหน้าฤดูเกี่ยวข้าวแล้ว ยายอ้อยจะมาเกี่ยวข้าวจ้า อุ๊ย ข้าว อันนี้ข้าวจ้าวจ้า แต่ว่ามันจะเป็นสองรุ่น รุ่นฝั่งนี้เป็นข้าวนาปีปกติจ้า
อีกครึ่งหนึ่งเป็นข้าวดอ ต้องเกี่ยวก่อน
ปีนี้ให้ลุงเพิ่นปล่อยน้ำออกจากไร่นาให้เบิดจ้า บ่ต้องลุยน้ำเกี่ยวข้าว น้ำท่วมข้าว คิดว่าสิบ่ได้ข้าว ก็งามอยู่ อันนี้เป็นคลองจ้า ขุดคลองน้อยไว้ นี่กอไผ่มีสองกอจ้า เริ่มจะใหญ่แล้ว พอได้ไว้เซาร่มเวลามาเกี่ยวข้าว ลมก็อย่างแรงเลยจ้า ข้าวก็ล้ม เริ่มล้มแล้ว ยายอ้อยก็จะเกี่ยวข้าวจ้าว ข้าวดอ ที่มันสุกก่อนจ้า เกี่ยวเอง จะจ้างเพิ่นก็พอกะเทิน เกี่ยวข้าวจ้าวข้าวดอเสร็จแล้ว ข้าวจ้าวกับข้าวเหนียวที่เหลือ ก็จะสุกพอดี ก็จะได้เกี่ยวต่อเลยจ้า อันนี้ก็ฝั่งข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียวก็บ่ทันได้แก่ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม